วันนี้เป็นอะไรมาเอ่ยคะ ปวดตาเหรอ อ๋อ วันนี้เดี๋ยวหมอทำให้นะแม่นะ ลืมตาก่อนนะ
ให้สูงกว่าดาว
อืม ฝุ่นมี ฝุ่นอยู่ในตาเยอะเกินไป เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม โอ้ งั้นแป๊บนึงนะ มาแล้ว มาแล้ว อ่าลืมตาไว้นะ
มาหาฉันดึกดึกดื่นดื่น มีอะไร
เดี๋ยวเขียนตาก่อนนะ
ผมเห็นในไอจีคุณนะครับ คุณเป็นยังไงบ้าง
มาเพราะว่าสมเพชฉันสินะ
ไม่ใช่นะครับ
โอ้ ที่ตาเยอะมากเลย
ถ้างั้นก็เป็นห่วง
ข้างล่างนี้ ลืมตาก่อนนะ โอ้ เยอะมากเลยค่ะ
แต่ดูเหมือนคุณจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องส่องไฟฉายนะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ไม่มีอะไรทำร้ายความรู้สึกฉันได้ ชีวิตข้างหน้าของฉันยังมีอะไรรออีกตั้งเยอะ
อืม อ๋อ อย่างนี้ไง เลย เลยเจ็บตาใช่ไหม
โอเค
อ๋อ
ถ้าไม่ได้มาเพราะเวทนาฉัน ขอบใจมาก แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อ๋อ ผมเข้าตาใช่ไหม
ฉันดูแลตัวเองได้
ขอโทษค่ะ ผมหมอมันยาวอะ ลืมดูผม
คุณ คุณยงครับ คุณยง คุณยงครับ คุณยง คุณยงครับ
เอองั้นเดี๋ยวเราขอ
คุณยง
มีอะไรกัน
อนุญาตดูใหม่นะคะ
ยง ทางนี้จ้ะ มามาเข้ามาเลย วางบนที่นอนเนี่ยจ้ะ ดูสิกลิ่นหึงไปหมดเลย สงสัยคงจะดื่มมาหนัก เป็นสาวเป็นนางแท้ๆสภาพดูไม่ได้เลย
อืม
ขอบใจเธอมากเลยนะที่ช่วยอุ้มขึ้นมา ไม่งั้นน่ะยงคงนอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ เออ
อืม
แล้วนี่ยังไงอ่ะ
อ๋อตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
น้าคิดว่าเรากลับบ้านไปแล้วซะอีก ทำไมยังนั่งรออยู่ตั้งนานสองนานแบบนี้ฮะ
ผมแค่อยากรอจนแน่ใจว่าคุณยงกลับมาแล้วนะครับ
รู้สึกตัวแล้ว
โอ
งั้นน้าฝากแป๊บนะ
้เจ็บไหม?